สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูหม้อหุงข้าวชาร์ปขนาดเล็กนะครับ มาด้วยอาการไฟไม่เข้านะครับ คุณลูกค้าบอกว่าไฟไม่เข้า เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คกันดูก่อนนะครับ โอเค เสียบปลั๊กครับ เปิดสวิตช์ครับ ปรากฏว่าไม่มีไฟครับ โอเคครับ ถอดปลั๊กครับ โอเค ก่อนอื่นเรามาเริ่มวัดสายไฟกันก่อนนะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านคูณ 1นะครับ เอาทีละข้างนะครับ ขึ้นนะครับ หนึ่งเส้นไม่ขาดแล้วครับ ดูเส้นที่สองก็ไม่ขาดนะครับ ไม่ช็อตกันด้วยนะครับ ต่อไปเรามาถอดก้นหม้อนะครับ ดูฟิวส์นะครับ โอเค หลุดออกมาแล้วครับ โอเค ชัดขึ้นไหมครับ ก็จะเห็นด้านในนะครับ เราก็จะมาวัดเทอร์โมฟิวส์กันนะครับ จะอยู่ในชุดนี้ เราก็จิ้มไปที่ขั้ว แล้วก็วัดนะครับ เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าเทอร์โมฟิวส์ขาดแล้วนะครับ เทอร์โมฟิวส์ได้ขาดไปแล้ว แล้วก็ทำการถอดออกมาเปลี่ยนนะครับ ใช้ประแจเบอร์ 7 นะครับ ขันออกนะครับ โอเค ออกมาแล้วครับ เทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับ เรามาอ่านค่ากัน มองไม่เห็นครับ สงสัยต้องหาตัวช่วยแล้ว นะครับ เปิดไฟแล้วอ่านได้ 250 โวลต์ 167 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ไปหามาเปลี่ยนครับ โอเคครับ ได้อะไหล่ใหม่มาแล้วนะครับ เราทำการเปลี่ยนออกแล้วก็ใส่ขั้วเข้าไปนะครับ ขั้นตอนนี้จะบัดกรีก็ได้นะครับ หรือแงะแล้วก็บีบเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ได้งัดๆแงะๆอยู่นานนะครับ ก็ใส่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการวัดดูนะครับ เข็มขึ้นนะครับ ใช้ได้นะครับ แล้วก็ ใส่ ปลอกหุ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่กลับคืนเข้าไปในหม้อนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ จะยากนิดนึงครับฟิตมาก โอ้กว่าจะได้ครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่กลับคืนที่เดิมนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับ ถ้าไม่แน่นจะเกิดการอาร์คนะครับ ไม่ได้นะครับ แต่ก็อย่าแน่นมากนะครับ เพราะว่า เซรามิกจะแตกนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็งอกลับลงมา ขันน็อตกลับคืนนะครับ ตามลำดับ ช่วงนี้งานเยอะครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปครับ มีแต่ซ่อมส่งคืนลูกค้าอย่างเดียวครับ อันนี้เอาคลิปง่ายๆก่อนแล้วกันครับ ก็เป็นอันว่าเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่ฝาครอบกลับคืนแล้วก็ โอเค บางที่ก็จะง่าย บางที่ก็จะยากนะครับ ก็แล้วแต่อาการ แต่หม้อหุงข้าวก็ส่วนมากก็จะฟิวส์ขาดนะครับ เทอร์โมฟิวส์ขาด เทอร์โมสตัทตัดเร็วหุงข้าวไม่สุกก็อย่างเงี้ยครับ มีสองอย่าง แล้วก็ขดลวดตัวนี้ขาดก็ จริงครับ ซื้อใหม่ ซื้อใหม่จะคุ้มกว่านะครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว เรามาเทสกันดูครับ โอเค เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ไฟเข้าแล้วครับ ไฟเข้าแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เหลือแต่ให้ลูกค้าไปทดลองหุงดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เปลี่ยนฟิวส์แค่หนึ่งตัวนะครับ มีความสุขทุกท่านครับ ห่างไกลจากโควิดครับ